ถ้าเรามี เราอยากจะให้ กับคนที่เขาสู้ชีวิตแบบเราด้วย
เอาง่ายๆ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเขาเรียกว่าอะไรอะวัตถุดิบเยอะมาก แต่เขาแค่ต่อยอดไม่เป็น
อินดีม คืออาณาจักรแห่งนวัตกรรมที่มี Innovation Design และ Empire เป็นเสาหลักสำคัญของการทำธุรกิจครับ หน้าที่ของเราครับคือสนับสนุนความสำเร็จของสมาชิกภายใต้แนวคิด Social Enterprise ครับ โดยกลยุทธ์ทางการตลาดครับ เรามุ่งเน้นการใช้นวัตกรรมเพื่อผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูง ใช้แล้วเกิดผลลัพธ์อย่างน่าพึงพอใจครับ และสำคัญที่สุดครับ เราใช้แผนธุรกิจที่สร้างผลตอบแทนกับสมาชิกอย่างยุติธรรม และนอกจากนี้ครับ เราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาสังคม เราจึงได้สร้างงานให้กับกลุ่มเกษตรกร รวมถึงพันธมิตรที่สำคัญทางธุรกิจที่เป็นหน่วยสนับสนุน และผลิตวัตถุดิบ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการผลิตสินค้าของพวกเราครับ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืนในทุกภาคส่วนครับ เพราะความสำเร็จของคุณคืองานของอินดีมครับ
ธุรกิจขายตรงมันไม่ได้ยากนะ การที่เราฟังคนข้างนอกพูดมาก ว่าเฮ้ยมันไม่ดีมันสีดำมันสีเทา มันโกงนะ มันอยู่ที่ว่าคนที่เขามาบอกคุณ เขานำธุรกิจที่ดีมาให้คุณหรือเปล่า แล้วมันทำให้เด็กคนหนึ่งลืมตาอ้าปากได้จากธุรกิจขายตรง แต่ถ้าผมจะไปทำธุรกิจที่เป็นขายเสื้อผ้าทำร้านอาหารถามว่าลืมตาอ้าปากได้ไหมได้เหมือนกันครับ แต่ถามว่าเงินทุนมีไหมอย่างเขาเราไม่มี
ครั้งแรกที่ทำก็ หกพัน บาท จนสูงสุดที่ได้รับเลยก็ หลายล้านบาท เพราะฉะนั้นเรื่องเงินนี่ผมว่าผมการันตีได้เลยว่ามันได้เงินเยอะมาก มันอยู่ที่ว่าเราเราทำเราใช้แล้วเราฉลาดพอหรือเปล่าที่จะเก็บนะฮะ ถ้าทำงานประจำจริงๆเราจะได้อารมณ์แบบนั้นหรือเปล่า ผมว่าเงินการยอมรับ ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี อิสรภาพที่ได้รับทั้งหมดมันรวมให้ ผมค่อนข้างประทับใจในงานงานเครือข่ายแบบนี้ครับ
ชีวิตอ่ะมันอยู่ที่เราครับบางคนบอกอยู่ที่นู่นอยู่ที่นี่อยู่ที่ดวงดาวอยู่ที่ดวงชะตาอยู่ที่ ที่พระเป็นเจ้าอยู่ที่อะไรก็แล้วแต่สำหรับผมผมคิดว่าชีวิต เมื่อเกิดมาแล้วน่าจะอยู่ที่เรา น่าจะอยู่ที่เราที่เราเป็นคนกระทำไม่ว่าเราจะเกิดมาจากแบบไหนอะไรไงก็ตามแต่มันอยู่ที่เราเป็นคนทำครับคุณแอนนี่และคุณโอมครับขอบคุณมากครับ